อุดร อุดร
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
เป็นคนอุดร
แม่น แล้วก็
เฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
มีค่ายเพลงอยู่ขอนแก่น
อ๋อ ไปถ่ายแค่คลิปหรือเขามาจีบ
ได้ยินแบบนี้ เบสสิตอบจั่งใดพี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดี FC คนเบิ่งหมอลำ คนมักหมอลำ อยากเอามาเว้าพี่น้องนะครับ เห็นภาพแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ่อลูกเขาอยู่นำกันนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อสันวันดีว่าซั่น เขาเพิ่งไปถ่ายคลิปมาพี่น้องนะครับ น้องเบสเพิ่งจะไปถ่ายคลิปกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มานะครับ แล้วสมรัก คำสิงห์เนาะ ก็ได้มาเว้ามาพูดมาคุยนำลูกสาวเพิ่นนะครับ หวงลูกสาวหรือจั่งใดบ่รู้นะครับ ซึ่งได้พูดถึงประเด็นและก็สอบถามถึงประเด็นการไปถ่ายคลิปกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง ผมเชื่อว่าหลายคน FC รอลุ้นนะครับ ว่าสองคนนี้เคมีคือเข้ากันคักแท้ สองคนนี้จีบกันหรือเปล่านะครับ หลายคนอยากรู้อยากเห็น เดี๋ยวไปฟังจากปากน้องเบสนะครับ มื้อนี้น้องเบสหลุดปากแล้วครับ เว้าภาษาอีสานจ่อยๆ นี่แหละครับ ลูกอีสานขนาดแท้ว่าซั่น น้องเบส อย่างที่หลายๆ คนได้รับรู้รับทราบเนาะพี่น้องว่าน้องเบสนี่คือสาวสตรองอีกคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในวงการบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ เดิมที่พี่น้องหลายคนยังบ่ฮู้นะครับ ผมเป็น FC ของน้องเบสมาก่อนนะครับ และทุกมื้อนี้ก็ยังติดตามน้องเบสอยู่นะครับ คือผมติดตามน้องเบสตั้งแต่สมัยน้องเบสเฮ็ดยูทูบแรกๆ นะครับ ไปตามถ่ายน้องชายไปเตะบอลเนาะพี่น้อง ตั้งแต่สมัยพุ้นนะครับ ตั้งแต่สมรัก คำสิงห์ไปเป็นโค้ชให้ลูกชายเนาะพี่น้องเนาะ ผมติดตาม ผมเบิ่งมาแต่พุ้นนะครับ สิงห์แฟมิลี่นี่เดิมที่เกิดจากการไปตามถ่ายน้องชายนั่นเองพี่น้องนะครับ เล่าเรื่องฟุตบอลจนกลายมาเป็นทุกมื้อนี้นะครับ มีผู้ติดตามเท่าทุกมื้อนี้นะครับ และก็ได้นำเสนอคอนเทนต์ดีๆ ให้พี่ให้น้อง ให้ทุกคน ให้ FC ทุกๆ คนได้เห็นนะครับ แล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ ที่ได้ไปถ่ายกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ไปฟังจากปากน้องเบสดีกว่าพี่น้อง ว่าเพิ่นว่าจั่งใดแน่ครับ ถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
เต้ยละ
ฮะ ไปไหนมาลูก
ไปถ่ายคลิปมา
ถ่ายใครอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รู้จักไหม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แม่น เป็นคนอุบล
อ๋อ
เอ้ย อุดร
อ๋อ อุดร ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แต่ว่า อ๋อ แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
เป็นคนอุดร
แม่น แล้วก็
เฮ็ดงานอยู่ขอนแก่น
มีค่ายเพลงอยู่ขอนแก่น
อ๋อ ไปถ่ายแค่คลิปหรือเขามาจีบ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งในคลิป บ่สปอย เว้าอีสานฉ่ำ
เออ
เฮ้ย หนู เฮ้ย เบสเริ่มเว้าได้แล้วนะ
ฮะ
เบสพูดอีสานเก่งขึ้นแล้ว
เว้าลาว เว้าอีสานบ่
เว้า เว้าทั้งคลิป
คอยดู คอยดู
จะตัด วันไหน จะตัดเนี่ย จะได้ลง